ครับวันนี้ถือโอกาสพาท่านชมภายในร้าน NJ Fitness ที่สุราษฎร์ธานีครับระหว่างทางสองข้างทางเต็มไปด้วยระบบ treadmill แล้วก็ในส่วนของระบบ weight training หรือ Smith Machine นะครับมีหลายรุ่นมากครับลูกค้าครับเดี๋ยวซูมให้ลูกค้าได้เห็นกันแบบใกล้ๆนะครับ ตัวสีเหลืองโดดเด่นเลยทีเดียวครับนะหน้าจอมาสวยเป็น backlight LED นะครับข้อมูลฟังก์ชันมาเต็มนะครับมาเต็มเลยครับนะฮะสวยเลยทีเดียวครับสไตล์ modern นะครับแข็งแรงเป็นสไตล์ AC ถึง 5 แรงม้าครับหน้ากว้างมากครับนะฮะ นะครับถัดลงมาเป็นในส่วนของ Impulse นะครับฐานด้านล่างเนี่ยของเขาเนี่ยจะเหนือชั้นจริงๆนะฮะเป็นเหล็กเส้นเดียวที่ไม่เหมือนใครครับนะฮะไม่มีรอยต่อรอยเชื่อมเลย นะครับเกรดพรีเมียมอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรุ่นใหญ่หลายๆรุ่นนะครับส่องลงไปลึกๆนะฮะครับ ที่ได้เปิดอยู่ในขณะนี้เป็นตระกูล Mercury นะครับนะฮะมีระบบเส้นทางที่เราฝังมาในระบบหน้าจอครับนะฮะ ในระบบหน้าจอได้เลยเป็นระบบวันชูนะครับแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆอยู่ในหน้าเครื่องหมดเลยนะครับ ครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการดู YouTube หรือในส่วนของการดูทีวีอะไรต่างๆนะครับแต่ละรุ่นมาด้วยระบบแอปหมดเลยนะฮะติดตั้งด้วยระบบแอปมือถือ start stop เส้นทางได้ทั้งหมดนะครับนะฮะ นะครับยังมีอีกหลายรุ่นครับนะฮะที่ยังไม่ได้ประกอบนะครับ นะฮะสองข้างทางระหว่าง บางตัวก็ได้ประกอบโชว์แล้วนะครับนะฮะเข้ามาดูได้ที่ร้าน NJ Fitness เลยนะฮะติดกับสุราษฎร์สุขภัณฑ์ครับนะฮะอีกหนึ่งรุ่นเดี๋ยวซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ นะฮะรุ่นนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจครับลูกค้าครับ ก็ ในระหว่างที่เราออกกำลังกายอยู่นะครับสมมุติว่าโทรศัพท์เข้ามาแบบฉุกเฉินเราสามารถที่จะกด stop ได้เลยฮะข้อมูลฟังก์ชันที่เราเล่นมาจะไม่หายนะครับจะ memory ได้เหมือนอย่างเก่านะครับมาสตาร์ทใหม่ ก็เราจะดูได้ว่าแคลอรี่เราเล่นมาเท่าไหร่โดย memory จะไม่หายครับ เป็นหลักๆของเขาเลยแล้วก็มาเต็มในเรื่องของการ QC งานนะครับดีมากครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ EC QC หลังเครื่องนะครับของเขาจะมีสังเกตได้ง่ายว่าคอมพิวเตอร์ที่บ้านเราอะนะครับ เขาจะมีตัวกลมๆตัวนี้ฮะตัวนี้สำคัญเลยนะครับเขาเรียกว่าตัว Verifix นะครับเป็นการกลั่นกรองนะครับคอยดักสิ่งที่ไฟลัดวงจรอะไรต่างๆกับตัว overload มา2ทางเลยนะฮะนะครับรวมทั้งแม้กระทั่งในส่วนของวิ่งลงมาการใช้น็อตนะครับเราใช้น็อตสกรูหกเหลี่ยมชนิดเหล็กกล้าคาร์บอนเลยนะฮะไล่ลงมาเสาใหญ่มากนะครับเสาใหญ่มากนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะหมุนด้วยระบบกับมือได้เลยนะครับลูกค้าครับนะฮะ คือสินค้าถ้าเกิดว่าเราได้ระบบเกรดพรีเมียมเราสังเกตได้ง่ายว่าน็อตตัวเดียวก็มีค่านะครับลูกค้าครับนะฮะเราใส่นะครับไม่ต้องไปเล็งอะไรทั้งสิ้นครับมาเต็มเลยฮะ นะครับใส่ง่ายมากนะครับ นะฮะ ครับ สีเป็นการอบด้วยระบบไฟฟ้าสถิตเลยนะครับ สีเนี่ยเป็นการที่จะป้องกันสนิมแบบถาวรไซส์เราใช้สีพิเศษแบบสีอะคริลิกนะ ครับ กว้างถึง 46 เซนติเมตรยาวอยู่ที่ 140 เซนติเมตรนะครับ กว้างมากนะครับ ฝากไว้ที่ร้าน NJ Fitness ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ มีหลายรุ่นเลยทีเดียวลูกค้าครับสองระหว่างทางอะไรต่างๆนะครับ ทั้งที่ประกอบเสร็จหรือยังไม่ประกอบโชว์เสร็จนะฮะนะครับ ครับฝากไว้ที่ร้าน NJ Fitness ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ